เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ลูกบอลผมแตกครับ ผมไม่มีอะไรจะเล่นแล้วครับ
อ๋อ ทำไมไม่ซื้อใหม่ล่ะครับ ที่ร้านดีแคทลอนน่ะ มีลูกบอลให้เลือกเยอะแยะเลยนะ แถมมีหลากหลายราคาด้วย
โอ้ลูกบอลตั้งแพงขนาดนั้น ผมไม่มีเงินซื้อหรอกครับ
ที่ร้านดีแคทลอนน่ะ มีลูกบอลให้เลือกหลากหลายราคาเลยนะ มีให้เลือกหลากหลายระดับด้วย ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นที่ไม่ได้เล่นบ่อย ไปจนถึงระดับชำนาญที่เล่นเป็นประจำ แถมคุณภาพดีอีกด้วยนะ และยังมีสินค้าที่เป็น Second Life หรือว่าสินค้ามือสองของเราด้วย ทางร้าน Decathlon ของเรามีสินค้ามือสองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Second Life จะเป็นสินค้าที่ลูกค้านำมาคืน และเรานำกลับมาจำหน่ายใหม่ในราคาพิเศษ แถมมีคุณภาพที่ดี แต่ทางร้านจะไม่มีนโยบายการนำสินค้าที่เป็นของใช้ส่วนตัว อย่างเช่น เสื้อชั้นใน กางเกงชั้นใน หรือสินค้าที่เกี่ยวกับความปลอดภัย อย่างเช่นหมวกกันน็อก เสื้อชูชีพ เพราะเป็นสินค้าที่ผ่านการใช้งาน และทางเราไม่สามารถรับรองความปลอดภัยได้ ทุกคนสามารถเลือกซื้อสินค้า Second Life ได้ที่ Decathlon ทุกสาขาในประเทศไทย เราต้องการที่จะให้ลูกค้าทุกคนเข้าถึงและได้ใช้สินค้าของเราได้ยาวนานยิ่งขึ้น นอกจากนี้ลูกค้าได้ซื้อสินค้า Second Life ของทาง Decathlon ยังเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยโลกของเราจากมลพิษต่างๆ โดยไม่รู้ตัวอีกด้วย เพราะการให้ชีวิตใหม่กับสินค้า ช่วยให้สามารถใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้สินค้าบางอย่างที่คุณไม่ต้องการแล้ว ได้กลับมาเกิดประโยชน์ และมีชีวิตใหม่อีกครั้ง
โห ไม่คิดว่าที่ดีแคทลอนจะมีสินค้าดีๆแบบนี้ และทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ผมอยากไปดูเลยครับว่าสินค้าของ Second Life ที่ดีแคทลอนมีอะไรบ้าง
งั้นเราไปดูกันเลยไหมครับ
ไปเลยครับ
สินค้ามือสองจากดีแคทลอน มีการรับประกันสินค้าเท่ากับสินค้าปกติทั่วไป